เฮ้ย ไม่ โอ้โห โห เลือดกำเดาไหลเลยนะ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours aussi bien cette musique.
สวัสดีค่ะพบกับ Overload คนอย่างล้นแล้ววันนี้เราจะมาทำการ React โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราเมื่อกี้เพิ่งโดน <laughs> เมื่อกี้เพิ่งโดนดึงขนจมูก <laughs> เราจะมาดู Attack on Titan Season สาม ตอนที่สอง หรือตอนที่ สามสิบเก้า กันต่อ ซึ่งความตอนตอนที่แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า โอ้โห แบบมันมาก คือมีหน่วยอื่น หน่วยอะไรก็ไม่รู้ ที่ชื่อเคนนี่นักเชื่ออะไรสักอย่างอ่ะ โผล่มากลางอากาศ แล้วแบบว่าเป็นทีมของพวกมันเลยอ่ะ แล้วตอนนี้คือ เอ่อ คนของรีวายก็ตายไปอีกแล้ว ที่ชื่อนิฟ่า แล้วก็อีกคนหนึ่งที่แอบฟังเนี่ย เป็นใครไม่รู้ก็ตายไปเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็แบบเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีหลายพรรคพวกมากเลยที่เราต้องแบบจับดีๆว่าใครอยู่ทีมไหน ใครอยู่กลุ่มไหนกันแน่อะไรเงี้ย แล้วแต่ละกลุ่มมีจุดประสงค์อะไร ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อกับตอนต่อไปเลย โตขึ้นบ้างหรือยัง โห คือมันรู้จักดีตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอ่ะ โอ้ดูเหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนไปสักนิดนึงนะ กวนประสาทมาก โอ้โห เอ้ย ไม่ โอ้โห โอ้โห ดูเดือดมาก อืม โอ้โห ฉากแอคชั่นคือมันมากเลยนะ ดูดิ โอ้โห แต่นั่นแหละอย่างที่บอกว่าลายเส้นมันมีการเปลี่ยนลายเส้นนิดนึงอ่ะ ไม่รู้นะ ไอ้คนนี้นี่นะ คือสรุปว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย ประเด็นคือเราหาของกินก่อน <laughs> ถั่วลายญี่ปุ่นจ้า เป็นผสมน้ำมันงาแล้วก็ผสมพริกไทยดำ ความเจ็บปวด เสียงปืน มาแล้ว โอ้โห กระจายผ้าออกมาแล้ว มันจับตัวได้แล้วอะเฮ้ย เป้าหมายของทีมนี้คือ โอ้ โอ้โห แล้วเป้าหมายของทีมนี้คือจับตัวสองคนนี้ไปเหรอ อืม โอ้โห ทำไมคนนี้ดูเหมือนคนดีแต่แบบ ฆ่าคนเลยเมื่อกี้อะ อืม อืม มันจะเอาตายเลยนะอุ้ย โห เอ้า เอ้า คนเดียวกันนี้นะ อืม โอ้ย โอ้ โห อืม โอ้รุ่นพี่เลือดออกแล้วนะ น่าดีว่าจากหน่วยสำรวจ ยินดีต้อนรับครับ โอ้เสียทั้งทีมแน่ โอ้ยตาย โอ้ยหนูตกกระเปียใจใจแล้ว อืมผู้รักษากฎหมายกล้า ไม่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างที่เด็กไม่สามารถเข้าใจได้ทำตัวเตี้ยซะจังโอ้โห เหยียดมากคือที่จะสอนไปต่างๆจะช่วยในสถานการณ์แบบนี้ได้เป็นคนที่เคยสอนรีวายเลยเหรออือร้องไปหมดเลยอ่ะ อืมรุนแรงมาก แล้วตอนนี้ที่มารู้ว่าโลกนี้มันช่างกว้างใหญ่นะ ไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนถ้าไม่งั้นนั่นนั่นเด็กอีกเรื่องนึงของแกปอกหัวสมองทีมของฉันสินะโอ้ย อือเก่งมาก
てめえのために殺すだろう。
เออ ตายป่ะ ไม่ตายอีก อืม อืมอืม อืม ไปแล้วไปแล้ว มันได้ฝากบอกว่าข้อความมาว่าจากนี้ไปจะต่อสู้กับคนด้วยไม่ใช่แค่ไททัน อุ้ย เออ
バカ野郎。死人がなんかは護身目的に銃の所持成長してたらしい。
อืมเสียงดนตรีคันที่มาแล้วแบบแนวออกคาร์บอยคาร์บอยอ่ะอืม ถ้าจะเอาตัวเลนกลับมาห้ามลังเลเออ อืม <laughs> ขอโทษนะที่จิ้นอ่ะ คือเราก็อดจิ้นคู่ อามินกับแจนไม่ได้หรอกแบบ โอ้ย อย่ายอมโอ้ยแจนเอ้ย คนดี มันมันไม่ใช่อย่างที่ครับ เมืองหลวงมีท่าจะปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยเนี่ย เป็นไปได้ยังไงที่ไม่ โอ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้ยังช็อกอยู่เลยอ่ะ วันนี้สั่งการพักงานหน่วยสำรวจนั้นก็เสียของกันมาดี ถ้าสงสัยมากเกินไปในการเปิดเผยสิ่งที่พวกนั้นไม่รู้อยู่แล้ว
検証にのっとって処理すればいい。
อืม คือตอนจัดการด้วยกฎหมายเนี่ยคุณคุณนะ
および調査兵団についても手は打ったと。
เขาได้จัดการเรื่องของเอเวียนและหน่วยสำรวจให้แล้ว
こちら未来を託すに足る存在。
เทียนที่กำลังจะดับหมายถึงเทียนอันนี้คือเทียนใช่ไหม
お前は誰を信じる？
เดิมพันแบบที่ทุกที เฮ้ย
傘もこうなったの。
ไม่ ไม่เฮ้ยไม่เอาอ่ะโอ๊ยตายแล้ว โอ้ยโอ้ยใจจะหายอ่ะ โอ้ยถ้าแจนตายเรารับไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายเมื่อกี้เมื่อกี้ใจสลายเลยหมายถึงแบบโอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้ย โอ้ทุกคนเมื่อกี้แบบ เออโอ้ยตายตายตายใจจะหายเลยเมื่อกี้ คือถ้าแจนตายนี่คือแบบว่าแย่มากเลยอ่ะ มันทำลายกันเกินไปอ่ะโอ้ยตายดีนะแบบ นี่นะแจนไม่ตายอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้คือแบบ มันเป็นความรู้สึกไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคอมเมนต์มาบอกหน่อยดีแบบ คือเมื่อกี้ ความรู้สึกเราคือใจหายแบบเรารู้สึกอินแบบอินแบบมากแล้วแบบมันใจมันหล่นไปอยู่ตาตุ่มแบบ โอ้โหแบบ เฮ้ยมันไม่ไหวอะหมายถึงแบบใจจะสลายอะเมื่อกี้ เฮ้ยหลอกมากหลอกแบบทำร้ายมากเลยอะ ถอยกันก่อน คือมันเอาตัวเอเลนไปได้แล้วอ่ะก็คืออาร์มินก็คือ ฆ่าคนตายแล้ว ตอนที่เหนี่ยวไกปืนเพื่อช่วยนายผู้ชมตอนเลยคิดว่าคงไม่ทันการซะแล้วขอโทษด้วยนะแต่ว่าทำไมต้องเป็นผมด้วยนะที่เป็นคนยิงคนแรก นั่นเพราะว่าคนอื่นกำลังลังเลอยู่ นั่นคือความจริงค่ะ
すぐにやらなきゃいけなかったのに。
อะไรอ่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนดีใช่อืมกำลังจะบอกว่า
すぐに引き金。
คือ คือไอ้กลุ่มนั้นอ่ะมันก็มีคนที่ไม่อยากทำป่ะแบบเราก็ไม่รู้ว่าทั้งทั้งหมดไอ้กลุ่มเนี้ยมันคือกลุ่มอะไรอ่ะ บางทีมันอาจจะเหมือนกับว่าแล้วพอสั่งมาอีกทีก็โอ๊ย โคตรตรงเลยกับตอนเนี้ยตรงมากตรงนะทุกคนมันตรงแบบอืม
仲間が殺されそうになっていたからだ。
คือมันก็มีคนที่อยากทำแต่คนที่ไม่อยากทำก็มีอ่ะในเรื่องของแบบ การสู้รบการรบกันการทำร้ายกันอะไรเงี้ย
大兵長、俺は人と戦うなんて間違ってると思っていきなりやらせる兵長のことも。
คือกลุ่มคนเหล่านี้ไม่เคยฆ่าคนมาก่อนเลยนะต้องบอกก่อนว่า คือมันมันถูกฝึกมาเพื่อฆ่าไททันอ่ะไม่ได้ฆ่าคนแล้วอย่างรีวายอ่ะพอรู้ว่าฆ่าคนเนี่ยรีวายก็รู้สึกเสียใจไม่ต่างกันอ่ะ
待ってくれ。俺は馬車の運送に使われているただの老いぼれ
あなたとは会ったこと。彼は
อ้าวอีนี่นึกออกแล้วเอออืออือนี่อือมันจะทำลายบริษัทดีโมนดีวิสให้ย่อยยับ
何らかの
อืม โอ้ร้ายอ่ะ
寸前の
มันเลยควรที่จะล่มสลายไปแล้วแต่กลับรอดมาได้ คนไหนท่านหน่วยงานส่งสารวัตรทหารไม่ได้บอกว่า คุณนั่นจะหยุดการหยุดเมืองและลูกจ้างของ สามารถเชื่อใจในสิ่งที่กำลังทำได้แล้วกัน อืมว่าอยู่ไม่น่าคุ้นๆอืม
うるさいのか帰って
ในที่สุดตัวยุ่งก็ไปสักที
大変だ。事態が悪化した。
เรื่องเลยเอเลนแล้วที่ ลาพาตัวไปแล้ว ลูกทีมของฉันสามคนถูกฆ่า แล้วฉันกำลังวางแผนไปหารีวายเพื่อดูแหล่งกบดานของพวกมันได้ไหมเอเลนจำที่ยูมิวคุยกับเบโทคุยกันได้แต่ว่าถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงนะขึ้นมาเรากำลังจะระเบิดแล้ว
救出しない。
エレンは食わ
ถูกใครกินไททันเหรอ อยู่ที่นี่แหละสัญญาไปว่าจะให้ความช่วยเหลือช่วยเปิดตัวหืม อะไรอ่ะอ๋อ อืม อืมสุดยอด
これで俺たち助かるのかよ。ねえよ。そんな、じゃ。
お待たせ。もう終わってないだろうね。
ああ、俺も慣れて
よろしく頼むよ。
อืม
なぜヒストリアを狙
ทำไมถึงต้องพา
う？
ต้องการตัวตระกูลเลสด้วย
レイス家とは何だ？
遅いよ。
ไม่เห็นหรือว่านายกำลังรีบร้อนด้วยว้าย
エレンたちを助けるためとはいえ、
ไม่แต่ว่าพวกเราเป็นอาชญากรไปแล้วอามีน
犯罪者だよ。
ที่พวกเรากำลังฆ่าอยู่นั้นไม่ได้จับพวกเรากินโอ้ย
食べようとした。
ไม่แต่มันก็อืมทำร้ายกันอย่างเงี้ยพวกเราทั้งหมดน่ะไม่ใช่คนดีอีกแล้ว
サネスほどうまく何枚剥がせばあんなにうまく。
なぜ今まで戦争が起きなかっ
ทำไมถึงไม่เคยฟังโอ้ยกำลังพูดถึงเรื่องกำแพงแล้ว
た。
ครูที่ฉลาดรอบรู้เฮ้ย
利口な教師か。それ。
คนนี้ สเปนนี้ที่มาจากชาวราชสอน มนุษยชาติมาไกลถึงขนาดนี้ก็เพราะว่าพวกเราเป็นคนจัดการควรที่จะคิดถึงกันบ้าง
それをお前らほど楽しそう。
ไม่เคยเห็นใครมีความสุขขนาดนี้กับการทรมานมากเท่ากับพวกนายมาก่อนเลยไอ้พวกสัตว์ประหลาดโอ้แรง ฉันอะฉันอะมี พระราชาฉันอะเชื่อในตัวพระราชาและความสงบสุขภายในกำแพง
できたことは間違ってない。
อืม ไม่นึกเลยว่าจะต้องเจ็บตัวมากขนาดนี้ โอ้โห
俺はなぶ。
เอาเลยทรมานฉันให้ตายไปเลยโอ้ย
困ったね。
อันนี้แย่แน่เลยชักจะรู้สึกไม่ดีกับ ที่ทำกับเขาแบบนี้อืม ไม่จบแค่ แค่เล็บเดียวก็ยอมขาดออกซะแล้ว ซาเนฟไม่เหลือสักเล็บแล้วนายนี่ไม่เหมือนเขาเลยใครจะไปสนนายนั่นเป็นการตัดสินใจของเขา โอ้ เอาล่ะค่ะค่ะเฮ้ย อ่านบท <laughs> การแสดง <laughs> ซาเนฟมาลองกันอีกครั้ง เลสคือราชวงศ์ตัวจริง เลสคือราชวงศ์ตัวจริงคริสตามาจากเลส
人目につきたくねえってのに。
โอ้
フレーゲルのやつ。
พวกเขาไม่ควรที่มาเป็นคนทรยศเรื่องที่เขา
信用が売り物じゃなかった。
โอ้ เคนนี่คือแบบลายมาก อุ้ยผู้สืบราชบัลลังก์ ตัวจริงคือฮิสตอเรียเหรอหรือ
エレンもヒストリアも
ก็คือทั้งเอเลนและฮิสตอเรียจะอยู่ที่
ロストレースの元にいる可能性が高い。
ลอสเลสอยู่ นี่แหละเขา
ヒストリア。
ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ต้องขอโทษด้วย เอ้าโอ้ยเรามาดูเพลงจบกัน คือแบบว่า โอ้ยเพลงมีความสงบสุขมากว่านี่คือคริสตาตอนเด็ก ใครอยู่ข้างบนน่ะ เงาเมื่อกี้เหมือนพ่อเอเลนมากเลยที่จูงมือคริสตาโอ้เปื้อนเลือด โอ้ยตอนนี้คือแบบตัวเอกเป็นคริสตา <laughs> แบบโฟกัสไปที่เรื่องของคริสตาใครอ่ะเหมือนแม่เอเลนเลยอ่ะมัน เฮ้ยคริสตานี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะเอาจริงเป็นถึงแบบราชวงศ์ตัวจริงอ่ะโอ้ โอ้ คือใน อี พี เนี้ยจะเป็นแบบว่าคือทุกคนน่ะก็จะไปช่วยตัวเอเลนกับคริสตาที่โดนจับใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยคือแบบว่าตัวละครที่เป็นพ่อค้าที่มันเคยมาในซีซั่นหนึ่งเนี่ย ก็ได้แบบโผล่มาอีกครั้งแล้ว ตัวรีวายก็แบบว่าคือเค้นว่าคือตัวรีวายก็จับตัวเอ่อดิโมรีวิสได้ซึ่งก็คือคนที่แบบอยู่ในซีซั่นหนึ่งมาก่อนหน้านั้นนะที่เป็นแบบว่าพยายามจะออกจากเมืองก่อนนะแล้วแบบของมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออพ่อค้าคนนี้ก็ให้การช่วยเหลือทีมหน่วยสำรวจในการสืบค้นหาตัวเอเลนและคริสตาทำให้ตัวเคนนี่ต้องมาเก็บศพทีหลัง แล้วในขณะเดียวกันคือหน่วยรุ่นพี่รีวายเนี่ยกับรุ่นพี่ฮันจิก็เค้นความลับจากคนคนหนึ่งมาเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนให้เขาคายความลับมาอ่ะเป็นคนที่อยู่ในหน่วยสารวัตรทหารนั่นแหละเป็นคนที่ทำร้ายบาทหลวงนิกซึ่งก็ถูกจับตัวไปแล้วก็เค้นความลับแบบของสไตล์รุ่นพี่รีวายที่แบบว่าจับ <laughs> จับคนอีกคนนึงให้อ่านบทอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบอีกคนนึงคายความลับมาก็คือตัวผู้ชายคนนี้ที่อยู่หน่วยสารวัตรทหารบอกว่าจะเรทหารหน่วยหนึ่งอ่ะ ทำให้มือตัวเองสกปรกเพื่อรักษาความสงบเอาไว้ คือสาเหตุที่แบบว่ามนุษยชาติมาไกลขนาดนี้เพราะพวกเขาเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดแล้วแบบว่าก็มาพูดพูดพูดอย่างเงี้ยว่าเขาเป็นคนที่เชื่อในตัวพระราชา ซึ่งมันก็เริ่มจะเข้าเขาแล้วนะว่าตัวพระราชาเหมือนกับว่าสั่งให้ทีมทีมเนี้ยหน่วยเนี้ยหน่วยงานเนี้ยในการแบบทำอะไรสักอย่างเพื่อรักษาความสงบเอาไว้อะ เออ ก็ไม่แน่ว่าคนกลุ่มเนี้ยเป็นคนกลุ่มของพระราชาและอาจจะไม่ใช่คนกลุ่ม ของหน่วยที่เป็นแบบคนไททันมีเขาแต่แต่เราเห็นภาพแวบๆที่มีการพูดถึงเรื่องใครสักคนน่ะมันมีภาพของผู้ชายที่ใส่ ที่แบบว่ามีเคราด้วยอ่ะแล้วทีนี้ภาพก็ตัดไปที่ซีนที่คริสตากับผู้ชายคนหนึ่งมาซึ่งไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครเป็นอะไรกับคริสตาเฮ้ยแต่สีตาสีตาสีฟ้าเหมือนกันเลยนะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปในตอนที่สามเนาะก็เดี๋ยวดูต่อเลยเนาะ <laughs> ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับพวกเราคนอย่างเรานะคะไปเดี๋ยวเราจะมาดูตอนสามกันต่อเลย ที่สี่สิบเรื่องในอดีต ฉันเกิดในฟาร์มเล็กๆทางตอนเหนือของกำแพงโรเซ่ ตอนเหนือของกำแพงโอ้โหเปิดเปิดแผนที่ก่อนนะจะเป็นที่ดินโดยมีเจ้าของเป็นตระกูลขุนนางเลส โรเซ่ก็คือเมืองที่อยู่ตรงกลางอ่ะ กำแพงโรเซ่ก็คืออยู่ช่วงอยู่ตรงกลาง แล้วคุณแม่ก็มักจะอ่านแต่หนังสือแล้วก็ไม่เคยทำงานบ้านอะไร อืม
派手に着飾った母を乗せて街
พอฉันอ่านออกเสียงได้ ก็เริ่มอ่านหนังสือแบบที่คุณแม่ทำทั้งหมดในหนังสือนั้นเกี่ยวกับพ่อแม่ที่ดูแลลูกๆของตัวเองนั่นไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแบบนั้นเลยอยู่มาวันหนึ่งด้วยความสงสัยเลยตัดสินใจที่จะเข้าไปกอดคุณแม่เฮ้ยอย่าบอกนะ อยากเห็นสีหน้าของคุณแม่ว่าจะเป็นยังไง โอ้ย โอ้โห โหเลือดกำเดาไหลเลยนะ เฮ้ย ใช่แม่จริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาจริง ทำให้ฉันมีความสุข ฮะหากมีความกล้าที่จะฆ่าเด็กผู้หญิง นั่นคือคำพูดแรกที่คุณแม่ได้พูดกับ เฮ้ย บ้าไปแล้วจริงเหรอ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้ออกจากบ้านไปแล้วไปอยู่อาศัยที่อื่น ห้าปีหลังจากจากกำแพงมาเรียแตก อ๋อ นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้พบหน้าคุณพ่อของฉัน อ๋อเขาเป็นคุณพ่อ ชื่อของผมคือลอร์ดเลส ซึ่งเป็นพ่อของเธอ ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นขุนนางที่ปกครองพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ เอ้า คุณแม่ของฉันที่ได้ไม่เห็นหน้ากันหลายปีเขาก็มีอาการตื่นตระหนกมากๆฮิสตอเรียจากนี้ไปจะได้มาอยู่กับผม โอ้โหคุณแม่คือสติแตกเลยอ่ะ นี่คือตัวปัญหาครับ อย่าทำอะไรที่มันบุ่มบ่ามจะดีกว่า ที่กำแพงมาเลยแตกนั่นทำให้รู้สึกกลัวหน่อยๆหรือเปล่าครับ ผิดแล้วฉันน่ะไม่ใช่แม่ของเด็กคน เฮ้ย เรื่องนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเอ้ยความเกี่ยวข้องใช่ไหมครับผู้หญิง โอ้ เฮ้ย ตายแล้วแล้ว ตายแล้วละโอ้เราจัดการแม่แน่เลยอะทำอะไรเนี่ย ได้นะไม่เคยมีตัวตนโอ้ย ไม่มีใครรู้จักว่าเธอเป็นแม่ท่านค่ะฉันบอกโอ้ ถ้าหากเธอ ถ้าหากเธอไม่ เอ้ย ก็คือแม่จำเป็นที่ต้องแบบหมายถึงคุณนางเลสให้แม่คนนี้เลี้ยงดูก็คือคุณแม่นอกสมรสอะไรที่เขาบอกกันอะ
も殺されそうになる直前で
ช่วงก่อนช่วงเวลาก่อนที่ฉันจะถูกฆ่าคุณพ่อได้เสนอความคิด
と遠くの地で
ถ้าหากส่งฉันไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลเราใช้ชีวิตเงียบๆพวกเขาจะไว้ชีวิตฉันเอ้า ชื่อของเธอคือคริสตาเลนโอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ต้องขอโทษด้วยเพื่อที่จะปกป้องลูกไม่มีทางอื่น ฝันมาตลอดจะได้มีโอกาสโอบกอดแบบนั้น ลูกเนี่ยเป็นคนพิเศษนะเพราะมีเชื้อพระวงศ์ อยู่สายเลือด ตระกูลเลสของพวกเรานั้นเป็นเชื้อพระวงศ์ของจริง
そしてお前こそが人類を救うことのできる唯ヒストリア。
ซันเนส นี่นายไม่เป็นไรนะ
俺たちの王への忠誠心は。
โอ้ยนั่นไงนั่นไง
声はもう聞きたくない。今までよくも信じていた。
โอ้น้ำตาไหลเลยอ่ะ
サネス、
ซันเนสเขาไม่ได้ปากป้องอะไรทั้งนั้น
彼は何も話していない。
ที่จริงแล้ว <laughs> ไม่ได้ถามอะไรเลยด้วยซ้ำ
ラルフはナイフで脅され。
นี่บังคับให้อ่านบท <laughs> ลายมาก เกือบกลายเป็นคนทรยศพระราชา โอ้ย ไอปีศาจโอ้ตาย
そりゃ否定はしないけれど。
ก็ไม่ได้พยายามที่จะปฏิเสธหรอกแต่มันเลย <laughs> แต่มั่นใจเลยว่านิกเองก็คงคิดแบบเดียวกับนายโอ้
あの時言っただろう。
ก็เพราะแบบนั้นแหละเลยพูดแบบนั้นออกไป
あんたらが。
ก็เพราะแบบนี้แหละถึงรู้สึกเสียใจแทนพวกนาย ดูความสมเพชนี่สิโตจนหมาเลียก้นไม่ถึงแล้วยังมาร้องโอดครวญโอ้โหรุ่นพี่คือเดือดแล้วนะตอนเนี้ย เออเอาสิแล้วเจอกันคำสั่งต่อไปเฮ้ยอะไรเนี่ยทำหน้าที่ หน้าที่ทำนั้นมันเป็นคำสั่ง มันเป็นคำสั่งก็โอ้โห เนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นคำสั่งจากผู้บัญชาการสูงสุดซึ่งเราก็ขัดยากใช่ไหมแต่แบบ
軍隊長。
จริงๆรุ่นพี่ก็เข้าใจแหละ โอ้ตกใจ <laughs> ตกตกใจรุ่นพี่โทษทีนะที่ทำเละเทะไปหมด
悪いね。散らかしちゃって。
พอดีว่ามีสั่งแค่การเตะครั้งเดียวของเธอก็น่าจะมากพอที่มันเป็นเละเป็นโจ๊กแล้วนะ
エレンが食われる。
เอจะถูกกิน
ああ。
โอ้ย โอ้แต่มิคาสะคือแบบว่า แล้วคือสามคนนี้ยังรอดอยู่นะตอนเนี้ย
なかっただろうし。
ไม่รู้จะโผล่มาตอนไหนจากการคาดการณ์บทสนทนายูมิวเป็นไททันที่
測するにユミルは壁の外をうろつ
เล่ร่อนอยู่ตัวเดียวในกำแพงเบลทูธไลเนอร์และแอนนี่มีพวกพ้องที่ถูกเธอกินเข้าไปเวลาที่ไททันกินใครสักคนเข้าไปพวกมันจะไม่กลับคืนร่างเป็นมนุษย์
人を食べても人にしかし。
และถ้าหากว่าพวกไททันกินพรรคพวกของไลเนอร์เข้าไปพวกเขาน่ะจะเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้ก็คือถ้าหากไททันกินใครสักคนที่มีพลังในการเปลี่ยนร่างกลับเป็นมนุษย์ยิ่งไปกว่านั้นจะได้พลังของคนที่กินเข้าไปด้วย
手の能力を手に入れるんだ。先日。
การต่อสู้ในวันนั้นไลเนอร์ได้ขวางไททันใส่ขว้างไททันใส่เอเลนที่หนีไปได้เอเลนมีพลังในการควบคุมไททัน
を操れるというエレンの叫び。
ด้วยเสียงกรีดร้องของเขา เขาพยายามที่จะชิงพลังนั้น ถ้าหากพวกรัฐบาลมีไททันเอเลน
製の巨人を持っていればエレン。
นั่นแหละที่จะเป็นคนที่ถูกพวกเขาจับกิน
落ち着けやらの領地を目指す。すぐに出発。
失礼します。エルヴィン団長、ピッ通してくれ。は。夜分遅くにすまんな。
ขอโทษด้วยที่มาดึกดื่นป่านนี้อันนี้ว่าจะไม่ได้เฉยๆไม่ได้อ่านจดหมายที่ส่งไปแล้ว
読ませ
ก็มาเพื่อที่จะเสนอในเรื่องที่คิดเอาไว้โอ้ปิดหน้าต่างเลย
なりの考えも持ってきた。狭い世界の中に人をとどめ続けることに限界を迎えくれば、
มันไม่นานเกินรอหรอกที่ผู้คนอาศัยในโลกแคบๆนี้งั้นเมื่อเวลานั้นมาถึงผมเองก็คงจะต้องจ่อปืนไปที่พระราชาเช่นกันนะ
わしも王に銃口を向けねばなら。
ถ้าหากการคาดเดาของผมถูกต้องแผนการนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ทหารจัดการเลย
が正しいなら、今回の計画において武力を行使する。お聞かせ願おうか。
กำลังจะบอกว่ามีวิธีที่มันเป็นไปได้อยู่
そのような方法があり。
ว่าการเตรียมรากฐานที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนั้นยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ที่จะรับฟังเรื่องสมัยเด็กของผมสักหน่อยไหมโอ้มาแล้วเล่าเรื่องเด็กมาแล้ว
の父は
คุณพ่อของผมนั้นเป็นครู
教員でした。
หนึ่งในจริทหารให้ให้การสารภาพ ราชวงศ์ปัจจุบันนั้นเป็นตัวปลอม เลสเป็นราชวงศ์ตัวจริงครับ เฮ้ย ราชวงศ์นั้นคือตัวปลอม หน่วยของรีวายกำลังจะไปช่วยเอเลนและฮิสโตเรีย พอช่วยมาได้แล้วพวกเราจะให้ฮิสโตเรียขึ้นเป็นราชินี ในฐานะที่เป็นเชื้อพระวงศ์ตัวจริง โอ้โห เรื่องแรงมาก บังคับให้พระราชาสละมงกุฎให้กับพระราชินีตัวจริงชวนไปกันกัน
これまでの体制。
いいじゃろう。お主の計画に乗ろう。
โอ้นี่คือสาเหตุที่แบบว่ามีการไล่ไล่ล่าหาคนที่คิดว่าเป็นเชื้อสายราชวงศ์เหรอ
レース家の調査は？
できる限りはし。
แต่ผู้บัญชาการพิซิกเนี่ย <laughs> ดูก็ดูร้ายเหมือนกันนะ
エルヴィン団長、
ผู้บัญชาการเออร์วินครับ ผู้จริตทหารต้องให้คุณยอมจำนนครับ พวกนั้นสร้างฉากจากการเมืองขึ้นมาว่าคุณนั้นเป็นคนบงการฆาตกรรม ต้องไปรับหน้าแทนหน่วยสำรวจ ผู้บัญชาการหน่วยสำรวจคน
ハンジゾエ、お前だ。
อุ้ยผู้บัญชาการหน่วยสำรวจคนใหม่
彼が誰かわかるな。
อ๋อ เจ้าของบริษัทรีวิส นิโมรีวิส
連れ去られた。しかし
หน่วยสำรวจและบริษัทรีวิสจะมีความเกี่ยวข้องกันในการขัดขวางการส่งตัวเอเลนเยเกอร์ให้กับทางรัฐบาล และหลังจากนั้นพอดีเลวิสหมดความจำเป็นก็ฆ่าปิดปากฆาตกรหนีไปได้และยังคงอยู่กับเอเลน เพื่อที่จะจัดการกับกราฟืนเราจะต้องทำการจับกุมหน่วยสำรวจทั้งหมด โอ้โอ้จับกุมหน่วยทีมสำรวจไปหมดเลยอ่ะ
奴は追ってくる。
อืมไอ้นี่ก็รอรีไวล์ผมมาเองเลยอ่ะ โอ้ย ในการต่อสู้ที่เขตทรอส เลวิสทำให้การอพยพล่าช้าเพราะแล้วไงจะมาบอกสมควรที่ต้องตายแล้วใช่ไหม แต่ว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ทรอสกำลังล่มสลาย เขาได้ยื่นมือเข้าไปช่วย และใช้ทุกหนทางที่เป็นไปได้ รวมทั้งช่วยผู้คนที่ไม่มี อืมขอสัญญาว่าผมจะเป็นคนแก้แค้นให้ เฮ้ย คุณพ่อของผมเป็นครู เอาเล่าเรื่องมาแล้ว วันหนึ่งขณะที่กำลังเรียนประวัติศาสตร์ เฮ้ย เนี่ย ใส่แว่นแล้ว โอ๊ย การทำแบบนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเก็บบันทึกเรื่องราวในอดีตไว้ได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาบอกต่อกันมา แต่ถึงอย่างนั้นผมก็มีข้อสงสัยขึ้นมาเลยถามคุณพ่อไป คุณพ่อเลี่ยงที่จะตอบคำถามแล้วจบชั่วโมงเรียนเหมือนทุกทีโอ้ แต่ว่า หลังจากที่บ้านถึงบ้านคุณพ่อก็ได้เริ่มตอบคำถาม ท่านเล่าว่ามีหนังสือที่รัฐบาลเป็นคนมอบให้นั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้งและปริศนา คุณพ่อยังเล่าต่อไปทั้งๆที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ นั่นทำให้รู้สึกประหลาดใจ
さなかったのかを察せられるほど、私は
นั่นไม่ใช่เพราะว่าผมไม่มีความฉลาดพอที่จะเข้าใจ แล้วผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเด็กคนอื่นฟัง
が町の子供たちに父の話をして
อยู่มาวันนึงสารวัตรทหารก็ได้เข้ามาหาผมโอ้ยวันนั้นคุณพ่อถึงไม่ได้กลับมาบ้านท่านเสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ไง
家には帰ってこず、遠く離れた町で事故、
เพราะว่านั้นถูกสั่งเก็บโดยรัฐบาล
父は暴水に殺されたのです。
ก็ไม่แน่นะ คนนั้นหรือเปล่า ประวัติศาสตร์ตลอดร้อยเจ็ดปีที่ผ่านมานั้นสั้นพระราชาได้ทำการลบความทรงจำคนพวกนั้นเพื่อปกป้องไว้เพื่อการปกครองได้ง่าย
統治しやすいように記憶を改ざんされた。それが
でも起きぬ限りは、
นั่นก็เพราะว่าพวกเขา
この壁の中の社会は成立し。
ไม่ทำแบบนั้นอริยะอ๋อ ถึงแม้พวกรัฐบาลจะเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกต้อง
彼らなりの正義があるはずだし、
แต่ว่านั่นทำให้รับรู้เรื่องหนึ่ง
彼らについて分かったことは、
ไม่ว่าใครก็ตามที่กล้าขัดขืนคำสั่ง
自分たちの権利が脅かされるのなら相手が誰だろうと排除する。
พวกเขาก็จะสั่งเก็บแม้ว่าจะเป็นใครก็ตามให้
統制は微塵もなかった。
การตายของคุณพ่อผมได้ หน่วยสำรวจข้าประชาชนน้อย เนี่ยโทษหน่วยสำรวจแล้วไงตอนเนี้ย ทำไมมันตรงกับสถานการณ์บ้านเมืองอะที่โทษกลุ่มผู้ชุมนุมอะ
で憲兵が
เพราะสารวัตรทหารกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
事実
โอ้ทหาร <laughs> วาด
調査兵
วาดได้ไม่สวยเลย
が行われるというし、
ได้ยินมาว่าพวกเขากำลังออกตามรับเรา
加えて主要な
รวมทั้งหน่วยเฝ้าระวังตามถนนหลักซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะผ่านไปได้ครับ
検問は張られないと通り抜けは不可能です。
เนี่ยได้ยินเสียงฝีเท้าค่ะ
足音です。
โห
こっちに向かってきます。
สุดยอดเลยของการแบบทักษะของนายพรานเอ้ย สองคนนี้ป่ะ โห คือแบบว่า ตอนสามเนื้อหาเยอะเหมือนกันนะแบบโอ้ยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวขอย้อนไปดูอีกประเด็นหนึ่งที่แบบตามไม่ค่อยทัน เวลาที่ไททันกินใครสักคนเข้าไป พวกมันจะไม่กลับคืนเป็นร่างมนุษย์ แล้วถ้าหากพวกไททันกินวักพวกของไลเนอร์เข้าไปล่ะ พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนร่างเป็นไททันได้ พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนร่างเป็นไททันได้ ตอนสามนะคือเขาจับตัวเอเลนกันไปเพื่อแบบเอาพลังไททันเอเลนในการควบคุมไททันเนี่ย ซึ่งก็ข้อสันนิษฐานของตัวรุ่นพี่ก็คือถ้าหากพวกรัฐบาลเนี่ยเป็นคนที่มีไททันเอเลนนั่นแหละที่จะเป็นคนถูกจับกิน สิ่งที่เจเรทหารทำเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็นี่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคนของกษัตริย์เนี่ยแหละ ซึ่งตอนนี้ข้อมูลบอกว่ากษัตริย์ที่มีอยู่ตอนนี้พระราชาที่มีอยู่ตอนนี้เป็นตัวปลอม ราชวงศ์จริงๆก็คือตัวคริสตาหรือตระกูลของเลส และแผนการก็คือจะผลักให้คริสตาเนี่ยรับบทเป็นพระราชินีตัวจริง รอดูรอติดตามตอนต่อไปตอนนี้ขอ ตอนนี้ขอพักก่อนเพราะว่าแบบว่า ง่วงด้วยแล้วก็ ข้อมูลมันเยอะมากเลยทุกคน ก็ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมที่ไม่สปอยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างมาบอกเล่ากันได้ว่าเออข้อมูลส่วนเนี้ยพี่พลาดอะไรไป หรือข้อมูลส่วนเนี้ยมันเป็นประมาณนี้บอกเล่ากันได้นะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับกับ Reaction Attack on Titan Season สามนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราคนอย่างล้นด้วยแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ฝันดีนะ ง่วงแล้ว บ๊ายบายครับ